เนี่ยเอาตาหักปะโก
ครับโย
สวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง PlaiPromsap นะครับผม วันนี้เราก็มาเยี่ยมคุณยายทองคูณนะครับผม มาดูบ้านหลังใหม่ของคุณยายนะครับผม สร้างเสร็จแล้วนะครับ ดี
พอสมควร
ท่านดอกเตอรก็
ครับ
ท่านดอกเตอรชยานันท์ท่านก็ก็ฝากผมนะครับผมว่ามาถ่ายคลิปความเป็นอยู่ของคุณยายให้ดูหน่อยนะครับผม
มา
นี่นะครับผม
เดี๋ยวกูไปแปะ
นี่ครับผมท่านเจ้าของเขาเนาะ
ไปอยู่ใกล้ๆบ่เป็นยังเราเก็บของเขาอยู่
อย่างเรามาเลย
เลยว่าว่าหนึ่งคน ด็อกเตอร์เลย
วัวน่ะฮะ
สวัสดีครับคุณเน่า ว่า
พอดีท่านด็อกเตอร์เขาอยากมาดูอยากเห็นชีวิตความเป็นอยู่ก็เลยให้ให้ผมมามาถ่ายให้ให้ชมหน่อยครับผม
น้องพวกนี้มันก็สวัสดีคุณท่านด็อกเตอร์ท่านที่
สวัสดีครับ ท่านดรที่ทำให้ครับ
ท่านด็อกเตอร์สร้างให้
ครับ
หลังนี้โอ้ได้รับความเมตตาจากท่านนะผม
สร้างให้
มีความเมตตาให้
ขอบคุณมากๆที่มีที่อยู่ของช้าง
ควานของ
ท่านก็ก็คือเอ็นดูเนาะเอ็นดูเอ็นดูคุณยายว่าคุณยายแก่แล้วครับผม
ทองคูณ คุณดูคุณยายทองคูณทุกวันทุกวันนี่แหละถ้ามีคะแนนมีอะไรก็เขาก็จะให้ ยายทองคูณเลยมากกว่าเขา
แก่แล้วเนาะยายเนาะต้องต้องบำรุงหน่อย ก็วันนี้มาถ่ายนะผมชีวิตความเป็นอยู่นะผมแล้วก็ท่านสอบถามแล้วก็คือตอนที่หวัดดีแล้วยาย ไอเอาขาลงหน่อยก็คือเขาฝึกมาแบบนั้นหรือเปล่าครับ
คือธรรมชาติคือธรรมชาติครับ
ครับ
อ๋อ
ธรรมชาติของมัน
ธรรมชาติก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับใช่ครับไม่ต้อง
เป็น ไม่ต้องเป็นห่วงเนี่ยอ๋อ
ไม่ต้องคุกเข่า
เป็นห่วง ครับเขาเวลาเขาจะ
คือเขาชินแล้วไงเขาชินไปแล้ว
เขาชินมาจากตามสวนนะครับ ทีแรกเขาก็อยู่ในสวนพัทยานั่นแหละ ขอทำความเคารพคุณแม่
ก็
เอฟ ซี หรือว่าคน
คือถ้าถ้าอยู่นี่จะมีคนดูแลเยอะอยู่เนาะหลายหลายคนอยู่นะผม
หลายคน
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะผม
แต่ช้างตกงานนี้จะมีแต่คุณนายใจดี
อ่า
ทุกทุกทุกคนทุกท่าน
ก็คืออยู่นี่
ที่เข้ามา
มีทั้งลูกหลานนะครับผมก็ช่วยกันดูแลนะผมไม่ได้ไม่ได้เป็นภาระของควานควานท่านเดียวนะผมก็หลายท่านเนาะช่วยดูแลอยู่
ดูแลทุกคนครับพ่อแม่ก็ช่วยดูแล
ลูกหลานทั้งทั้งครอบครัวเลยพูดง่ายๆทั้งครอบครัวเลย
พ่อแม่ก็ช่วยนะผม คุณคุณยายเป็นช้างใจดีนะครับผม <laughs> ไม่
อันนี้ไม่รู้จะทำอะไรหรอก
ไม่ไม่รู้จักทำร้ายใครนะครับผม ใจดีมากนะครับ บนทนสมบูรณ์ด้วยครับนี่ คลิปนี้คงไม่ยาวมากนะผมก็คือมาอัปเดตเนาะอัปเดตลงช้างให้ดูด้วยนะครับผม นี่ ก็คือว่าแบบไม่เล็กไม่ใหญ่มากเนาะก็คุณยายก็อยู่คนเดียว
ก็ประมาณ ห้า
อยู่เชือกเดียว
แปดเก้าเมตรนะ
เพราะอย่างหนึ่งก็เขาเรียกว่าอะไรนะสถานที่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ
สถานที่มันก็ไม่ไม่กว้าง
พอดีพอดีนะครับผม
ก็พอดีแหละ จะช้างเชือกเดียว พอนอนได้
คุณยายก็อยู่ได้สบายเลยแหละนี่ เชือกเดียวนะครับผม
ตอนเราก็ความจริงในนี้
กันแดดกันฝนได้นะครับไม่ต้องตากแดดนะครับผม
คือตอนแรกกันปานอนนอนปัดปั๊บปัดคือรอ มันว่าต่อเดือนนะ
มาถึงนี่เมื่อกี้พ่อควานก็โยนสับปะรดให้ทานนะผม
ไปบุญมาแน่
ตัวดีกินดีอยู่แล้วครับดูดูหุ่นคุณยายก็รู้นะผมว่าคุณยายนี่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผม เป็นช้างที่น่ารักนะครับผมตอนนี้ก็ มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้วนะครับผมก็คือมีโรงช้างนะครับ ก็ถึงไม่ใหญ่มากแต่ก็อยู่ได้นะครับผมสำหรับเชือกเดียวนะครับผม อันนี้ก็มาทำตามความประสงค์ของท่านด็อกเตอร์นะครับผมนี่ท่านอยากเห็นความเป็นอยู่ของคุณยายนะครับผม ก็มาถ่ายให้ชมนะครับ ก็ไม่ตรงก็ไม่ต้องห่วงนะว่าว่าจะการดูแลจะไม่ทั่วถึงนะผมเพราะว่า อยู่ที่บ้านนี่ก็คือมีหลายคนนะผมช่วยแบ่งเบาภาระอยู่นะผม ว่าจะเป็นการโยนอาหารโยนอะไรให้ทานนะผม คุณยายนี่กินอิ่มอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ผมต้องขออนุญาตตัดจบไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันต่อไปนะครับผม ขออนุญาตตัดจบไว้เท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ